สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับสอง LOYKHAM Channel คือเก่าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เราจะไปไสเฮ้ยไปไส
ไปเที่ยว
อืมเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งบรรยากาศแถวตามทุ่งนาเนาะว่ามันสิเป็นจังได
ไปรอเบิ่งคนเกี่ยวข้าว
นี่น้ำมันเนาะพี่น้องสิเอา
นี่คือคือชัวกินน้ำมัน
เออ
เออ
บ่แม่นรถพอร์ต
รถฟอร์ดเนาะเออ
เออ รถพอร์ตกินเนาะแต่ว่ารถพอร์ตมันเพเนาะรถพอร์ตอันที่รถพอร์ตใหญ่หั้นนะมันเพก็เลยแบบสิเอาอันครีมไปให้น้าบ่าวเนาะน้าบ่าวรถเพอยู่พุ่นเป็นจังไดกะสิพาไปเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ
โดย
อ่าไปเบิ่งกันเลยเนาะท่านผู้ชมเบิ่งวิวตามทางไปเลยแล้วกะจะไปฮอดบ่อนแป้งรถพอร์ตเนาะก็สิแป้งจังไดไปเบิ่งกันเลย
ไป
ไปถึงละถึงละฮะเป็นหยังอือหือธรรมดาได้นี่พี่น้องเอ้ยสัญญาณกระตัดอันนี้ก็คือสร้างเนาะเขาเจ้าถาสร้าง
โดยสร้างนี่คือ
สร้างใหญ่
เก่ง
สร้างใหญ่เด้นี่ถาสร้างสวยมากเนาะจะเสียวเขา
นี่เฮาสิมาประกอบ
มาเฮ็ดเวียกอืมเดี๋ยวเฮ็ดแล้วสิถ่ายเบิ่งถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ
ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ บ่กำเข่าแล้วมันง่างนะเนี่ยนี่
โอเค
อ่ะคือกันหมอนี่ก็ได้
คุณแห้งลีกับปลอมนี่ จีปานนี้ยังบ่แล่นอยู่บ่นี่ คล้ายๆกับลายต้นไม้แล้วปลอมโต นั่นเด้ฮะ <laughs> เข้ากล้องไปจับ
ใช้โบกตัวใหญ่อร่อย
แล้วคือว่าแล้วเรียบร้อย สำเร็จ ถ้าแต่ลอง ไปเบิ่งตอนลองเลย กำลังทดสอบ เอ่อหัวหน้า หัวหน้าสร้างเพิ่นกำลังมายืนค้ำแอวเบิ่งเนาะท่านผู้ชม นี่ก็คือหัวหน้าสร้างเนาะ ก็ลูกน้องก็จำเป็นต้องได้ถ่าหัวหน้าสร้างเพิ่นมาเนาะอันนี้คือหัวหน้าสร้างเพิ่น
หากันแล้ว
เนาะเพิ่นไถเบิ่งเนาะ ฮอดยามปลูกอ้อยอีกแล้วก็มาไถนาดินไว้ก่อนเนาะพี่น้อง นี่ อย่างเท่เลย แล่นตรงเลย อันนี้คือหัวหน้าสร้าง เบิ่งสุดก็ฮู้เลยนะว่าต้องเป็นหัวหน้าสร้าง คันน่ะกำลังสตาร์ทมาเนาะ คันนี้ แจ๋วเลย อืม จวดเลยพี่น้องเอ้ย อืม ไปฮอดพุ่นอยู่เนาะพี่น้อง นี่คือหัวหน้าแปลง หัวหน้าสร้างเนาะมาตรวจสอบเบิ่ง พุ่นเนาะพี่น้อง กำลังสิไล่หลังมา ถ่ายนำกันเลยไล่หลังกันเลยคราวเดียวก็แล้วเนาะ ส่ำกับผานเจ็ดสองคันนะ นี่กำลังมาเลย อากาศดีมื้อนี้ ดีแต่บ่ตาย <laughs> อากาศดีดีแต่บ่ตายเด้อมื้อนี้
ดีแต่บ่ตาย
เนาะสิพาย่างเข้ามาเบิ่งใกล้ๆคันนี้ก็มาพอดี นี่ ເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍລາໄປກ່ອນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະ ຄັນໃຜມັກຄລິບນີ້ກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าว LOYKHAM เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี
สบายดี